สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งครับ กับผม ART KK4 ครับ กับรายการเปิดบล็อกโชกาว วันนี้ผมก็ มากับ การ์ดตัวหนึ่ง ชื่อว่า Weiss Schwarz นะครับ ตัวนี้เป็น การ์ดจากการ์ตูนเรื่องซากุระไทเซ็นนะครับซากุระวอร์ครับเนี่ยซากุระ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ซากุระวอร์ ครับผมโอเค อันนี้ซากุระวอร์จริงๆมันมีมาหลายภาคแล้ว อันนี้คือภาคใหม่ล่าสุด แล้วก็เกมก็เพิ่งจะลง Play 4ไปไม่นานนะครับ ตัวนี้เป็นการ์ด ของ Weiss Schwarz แล้วก็ ตัวนี้เป็น TD แล้วก็ลิขสิทธิ์ถูกต้องนะครับ จากบริษัท คิดแอนคิดนะครับ โอเค ตัวนี้เป็น TD อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับ ก็ packaging ด้านหน้านะครับ ด้านหลัง นะครับ ประมาณนี้ มีบอก RR 3 แล้วก็มี อะไรไม่รู้2นะครับ คำถามคือทำไมผมถึงมาเปิดตัวนี้ เพราะว่าซื้อมา เพราะว่าชอบ ตัวนี้ไอเกมนี้อยู่แล้ว แล้วก็ ล่าสุดจะทำเป็นอนิเมะรู้สึกออกมาแล้วนะครับ มีประมาณตอนนี้น่าจะราว 3-4 ตอน ผมจำไม่ได้ละ โอเค เปิดกันเลย ชึบ มา โอเค ซึบ โอเคนะครับ ตัวแพ็กเกจก็จะมี สองด้านหลัง เปิดให้ดูก่อน สองด้านหลังก็จะเป็น คอมโบต่างๆของชุดนะครับ อธิบายวิธีการเล่นต่างๆ นะครับ มันถ้า มีเสียงอะไรรบกวนหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ข้างบ้านเขาได้ทำพวก ก่อสร้างบ้านอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นสนาม Weiss Schwarz อันนี้เราไม่ต้องดูเนาะ สอนนี้ โอเค มาเรามาที่ตัว deck เลย ตัว deck นะครับ ชื่อ กล่องเป็นกล่องแนวใหม่ ชึบแล้วก็มีตัว deck มา นี้เป็นที่คั่นเนาะไม่มีอะไร โอเค ตัว deck ครับ กันแค่อันเดียวคือดึงออกมาได้เลย ตามนี้ นะครับชึบดึงออกมาได้เลย ข้างหน้า ก็เป็นเกรด3ซากุระกับตัวหุ่นยนต์ สมัยก่อนน่ะไอ หุ่นยนต์อะสมัยก่อนเขาจะไม่ใช้น้ำมันอะไรเงี้ยเขาใช้เครื่องจักรไอน้ำใน การ์ตูนในเรื่องนะครับ เกรด3แล้วก็เป็น ไคลแม็ก หุ่นยนต์เนาะ โอเค อันนี้ภาพนี้แคปมาจากเกม โดยตรงเลย น่าจะแคปมาจากเกมเนาะ โอเค ใบนี้เกรดศูนย์ให้4ใบครับ โอเคเดี๋ยว ให้ดูเกรดศูนย์เนาะให้4ใบใบนี้ อันนี้2ใบ2ใบ TD อ่ะเดี๋ยววางออกข้างนอกก่อน โอเคไปเกรดศูนย์4แล้วก็ ชึบ เกรดศูนย์ เกรดศูนย์ตัวนี้ครับ ให้2โอเค เกรด1ครับ เดี๋ยวกันโทษทีเกรด1ตัวนี้ให้2ให้2เนาะ โอเค เกรด2ตัวนี้ครับ เป็นเคาน์เตอร์ รูปเนี้ยรูปมันเนี่ยจะเป็นรูปเคาน์เตอร์นะครับให้2นะครับอันนี้ ตัวเทคผมยังไม่รู้เหมือนกันแล้วก็เกรด2ใบนี้นะครับ1 2 3 4ให้4ครับ ไอตัวเนี้ยตัวละครตัวเนี้ยเป็นนินจา นะความสามารถจะเป็นเกี่ยวกับนินจาโอเค แล้วก็มาเป็น เวท ให้2นะครับ ไคลแม็ก1 2 3 4ไคลแม็กไคลแม็กรุ่นนี้ให้2ชึบ ไคลแม็กรุ่นนี้ ให้อีก2โอเค แล้วก็มาเป็นเกรดศูนย์พระเอกของเราพระเอกของเรื่องชึบ ให้2นะครับ โอ้ เล่นเป็นเขียวเขียวแดงเด็กเป็นเขียวแดงนะ แล้วก็ เกรดศูนย์ตัวนี้ให้4ครับผม แล้วก็ เกรด1 life text ให้2โอเคครับ แล้วก็เกรด2ให้2ครับ ทีนี้ก็เกรด3ที่แถมเนี่ย เนาะให้มา2ใบ ชึบ ไคลแม็กฟอย1 2 3 4ให้4ใบ ไคลแม็กรุ่นนี้เนาะชึบโอเค แล้วก็มา เกรด0ครับ ตัวนี้ ให้4เนาะโอเค แล้วก็มาเกรด1 ให้อีก2แล้วก็เกรด3อีกรุ่นหนึ่ง เกรด3นี้มีทั้งหมด4ใบ น่าจะนะ นี่ ให้2ครับ ซากุระ ให้2ครับ แล้วก็หมดละลิงก์ เกรด1ให้4ก็ ตามนี้นะครับก็คือ TD ของการ์ดซากุระไทเซนนะครับ ก็มีวางจำหน่ายแล้วตอนนี้ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจ อยากซื้อก็สอบถามกับทางเราได้นะครับก็ มีให้บ้างนิดหน่อยนะครับโอเค สรุป ส่วนมาก ของ Weiss Schwarz นะครับก็ส่วนมากจะไม่ค่อยมีทำใหม่ส่วนมากจะเป็นแคปนอกจากเป็นการ์ดเป็นใบวิเศษอย่างเงี้ยครับ ถึงได้วาดใหม่ นะครับ โอเค ก็เพื่อนๆชอบใจยังไงก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผม ART KK4 ครับแล้วก็พวกเหล่าทีมงาน ช่วงนี้ผมไม่ค่อย ได้รีวิวเท่าไหร่ก็ ส่วนมากจะผัดกันก็คือตอนนี้ ทีมเราก็จะมีอยู่4คนนะครับก็คือจะเป็นคุณแล็กก็จะเป็น ตอนนี้ลงเกี่ยวกับหน้าเพจเกี่ยวกับ พวก Battle Spirit ส่วนผม โอเคส่วนผมก็จะทำคลิป กับ คลิปของภาษาญี่ปุ่นบ้างนะแล้วก็บางทีก็คลิปพวกของเล่นบ้างแล้วก็จะมีน้องเซฟคนหนึ่งน้องเซฟก็จะขายคลิปเกี่ยวรีวิวเกี่ยวกับการ์ดไทย นะครับโอเค ก็ขอจบ รายการเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ